จะเป็นยังไงคะถ้าเกิดคนที่เป็นอัมพาตไม่สามารถใช้ขาได้เพราะว่าไขสันหลังได้รับความเสียหายเขาจะกลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งโดยใช้แค่ความคิดเท่านั้นนะคะไม่ต้องกดปุ่มไม่ต้องสั่งการผ่านคอมพิวเตอร์ซึ่งนักวิจัยจากสวิตเซอร์แลนด์ประสบความสำเร็จในการพัฒนาอุปกรณ์ที่ควบคุมผ่านการคิดได้เป็นครั้งแรกค่ะ นี่คือคุณเกิร์ตยานออสกัมวัย สี่สิบ ปีนะคะเขาประสบอุบัติเหตุเมื่อ สิบ ปีก่อนจนแพทย์เนี่ยระบุว่าเขาจะเดินไม่ได้ไปตลอดชีวิต แต่ด้วยการปลูกถ่ายอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่รับคำสั่งจากสมองและส่งสัญญาณไปยังเส้นประสาทที่ไขสันหลังส่วนล่างตอนนี้เขาสามารถกลับมาเดินได้โดยอาศัยเพียงอุปกรณ์ช่วยพยุง การขยับร่างกายที่เราเห็นเนี่ยเกิดขึ้นเองนะคะจากการสั่งการผ่านการคิดและใช้กล้ามเนื้อที่ขาของเขาเองซึ่งก็ขยับตามคำสั่งของสมองค่ะไม่ได้มีกลไกอื่นๆเข้ามาช่วยนะคะ ปกติแล้วไขสันหลังที่ได้รับความเสียหายจะทำให้สมองของเราไม่สามารถสั่งการอวัยวะบางส่วนได้เพราะว่าไขสันหลังคือทางผ่านของกระแสประสาทรวมถึงในกรณีของคุณออสกัมด้วยแล้วก็อีกหลายๆคนเหมือนกันที่เป็นอัมพาตที่ขาแต่นวัตกรรมนี้ที่นักวิจัยเรียกว่า Digital Bridge หรือว่าสะพานดิจิทัลเนี่ยจะเชื่อมนะคะระหว่างสมองกับไขสันหลังจะทำหน้าที่ส่งคำสั่งจากสมองไปยังขาให้ขยับได้อีกครั้งหนึ่งนะคะอุปกรณ์จะมีสองชุดด้วยกันค่ะชิ้นแรกคือข้างบนนะคะเขาจะปลูกถ่ายไว้บนกะโหลกศีรษะอยู่เหนือสมองส่วนที่สั่งการให้ขาเนี่ยขยับได้ซึ่งจะแปลงสัญญาณผ่านระบบปัญญาประดิษฐ์ส่งไปที่อุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งคือชิ้นข้างล่างอันนี้เขาจะปลูกถ่ายไว้ที่บริเวณไขสันหลังนะคะตัวนี้จะส่งกระแสประสาทไปสั่งการให้ขาขยับได้แทบจะทันทีที่สมองคิดพูดง่ายๆก็คืออุปกรณ์ชุดนี้แปลความคิดที่ว่าจะขยับขาให้กลายเป็นคำสั่งให้ขาเราขยับก้าวเดินได้จริงๆนั่นเองค่ะ นอกจากอุปกรณ์ที่ต้องปลูกถ่ายบนกะโหลกศีรษะกับไขสันหลังแล้วชุดอุปกรณ์ส่วนต่อประสานระหว่างสมองกับคอมพิวเตอร์หรือว่าสะพานดิจิทัลนี้มีระบบประมวลผลที่จะอยู่ในกระเป๋าเป้นะคะช่วยรับกระแสประสาทแล้วก็แปลข้อมูลเป็นคำสั่งในการขยับแล้วก็ส่งคำสั่งต่อไปกระตุ้นระบบประสาทที่ควบคุมส่วนขาซึ่งจะทำให้ผู้ป่วยเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองเพียงแค่สะพายเป้พกเอาไว้นะคะ ผลงานนี้ต่อยอดมาจากหลายนวัตกรรมที่มีการพัฒนาขึ้นตลอดหลายปีที่ผ่านมาค่ะก็จะใช้การปลูกถ่ายอุปกรณ์ส่งสัญญาณไฟฟ้าในกระดูกสันหลังเพื่อกระตุ้นให้ขาขยับได้ในผู้ป่วยที่ไขสันหลังขาดหรือว่าระบบประสาทบางส่วนเสียหายจนเป็นอัมพาตแต่ว่าอุปกรณ์เหล่านี้ยังต้องอาศัยกดปุ่มนะคะหรือว่ามีเซ็นเซอร์ในการช่วยสำหรับควบคุมการขยับขาแล้วก็ท่วงท่าการเดินเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าที่ควรซึ่งข้อดีของนวัตกรรมเหล่านี้อีกอย่างหนึ่งก็คือนอกจากจะช่วยให้คนที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะกลับมาเดินได้อีกแล้วได้กลับมาเดินด้วยขาของตัวเองอีกครั้งหนึ่งคือปรากฏว่าการกระตุ้นระบบประสาทของการใช้อุปกรณ์เหล่านี้ช่วยนะคะทำให้ช่วยฟื้นฟูระบบประสาทที่ได้รับความเสียหายไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ มีข้อมูลน่าสนใจจากศูนย์สถิติเกี่ยวกับไขสันหลังแห่งชาติของสหรัฐชี้ว่าระหว่างปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ละปีเนี่ยมีคนได้รับบาดเจ็บที่ไขสันหลังมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คน นี่เป็นตัวเลขเฉพาะในสหรัฐนะคะ แต่ถ้าเราดูระดับโลกข้อมูลจากองค์การอนามัยโลกเมื่อปี สองพันสิบสาม ชี้ว่าทั่วโลกมีคนที่ประสบปัญหานี้เนี่ย สองแสนห้าหมื่น คนถึง ห้าแสน คนในทุกๆปีนะคะ แล้วสาเหตุอย่างที่เราเห็นก็คือจะเกิดจากสิ่งต่างๆที่ป้องกันได้ทั้งนั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทจากสวิตเซอร์แลนด์ที่อยู่เบื้องหลังผลงานสะพานดิจิทัลเนี่ยเขาบอกว่าในกรณีของคุณออสกัม การปลูกถ่ายอุปกรณ์นี้ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเริ่มจะควบคุมขาบางส่วนได้อีกครั้งหนึ่งแล้ว โดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์ใดๆเลย ทั้งๆที่เดินไม่ได้มานานเนี่ยสิบปีเต็ม ดังนั้นถ้าลองไปดูผู้ป่วยที่เพิ่งจะมีภาวะนี้ใหม่ๆ เขาก็เลยเชื่อว่าการฟื้นฟูน่าจะทำได้ดียิ่งกว่า แล้วก็เพิ่มโอกาสในการรักษาให้กลับมาเป็นปกติได้มากขึ้นหลายเท่าตัว ซึ่งสิ่งที่ทีมวิจัยจะพัฒนาต่อนะคะ อย่างแรกก็คือการย่อขนาดอุปกรณ์จากที่ใหญ่เป็นเป้เนี่ยให้เล็กลง แล้วก็จะมีการต่อยอดค่ะ คุณจิรชตา คุณพึ่งนภา ให้ไปควบคุมร่างกายอวัยวะส่วนอื่นได้ด้วย อย่างเช่นแขนเป็นต้น แล้วก็จะได้ครอบคลุมรักษาคนที่มีอาการอื่นได้ด้วย รวมถึงอย่างการเป็นสโตรกเป็นต้นอย่างนี้ค่ะ
ค่ะก็อยากให้พัฒนาได้สำเร็จไวๆนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ